มาจ้ามาจ้านะ
เสียงกังวานมากเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดสดนะจ๊ะแต่ไม่ได้มาแค่บิ๊กแจ๊สนะคะบิ๊กนุก็ยังคงอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะอยู่กับบิ๊กแจ๊สและบิ๊กนุในรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดสดเป็นประจำทุกวันนะคะเวลาเดียวกันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะดูเราสองคนสดๆผ่านหน้าจอทีวีนะคะที่
ครับผม ครับ ยังอยู่ครับผม นะ
PSI ช่อง70 102 129 แล้วก็ 144 นะคะดูได้ทั้งจานเล็กและจานใหญ่ก็คือระบบ C band และ KU band นะคะ
ครับ
ส่วนใครที่ดูไม่ได้หรือไม่สะดวกดูตอนนี้แต่สะดวกที่จะดูผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราก็มีหลากหลายเพจด้วยกันเลยค่ะคุณบิ๊กนุ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับเพจบิ๊กแจ๊สจัดให้นะครับเพจธรณีสยามเพจธรณีสยาม On TV และเพจธรณีสยามปรึกษาปัญหาพืชนะครับนะ YouTube เราก็มีครับ YouTube เราก็สดไปพร้อมกันเลยนะครับที่ช่อง YouTube บิ๊กแจ๊สจัดให้ช่อง YouTube ธรณีสยามบิ๊กแจ๊สจัดให้และนะครับ TikTok เราไม่ได้สดแต่เราก็มีความบันเทิงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ดูค่าเวลานะครับเนาะ นั่นก็คือ TikTok บิ๊กแจ๊สจัดให้จ้า นะ <laughs> ครับผม
อยากดูช่องทางไหนก็เลือกดูได้ตามอัธยาศัยพี่น้องเกษตรกรขาแต่ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะเราให้เฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะไม่ให้ตามอัธยาศัยนะต้องให้เฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้นเพราะนั้นวันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะแต่ก่อนจะไปดูโปรโมชั่นย้ำเบอร์โทรกันสักครั้งหนึ่งเพื่อเปิดสายหน้าไมค์รอเลย
ครับ แน่ นะครับผมนะย้ำเบอร์โทรกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับนะเสียงดีไหม <laughs> นะครับผมนั่นก็คือนะครับสายด่วนสายตรง 094-992-5458 094-992-5458 และเบอร์ผมเองนะจ๊ะนะ 063-535-3345 063-535-3345 จ้าเปิดสาย นะ
เปิดสายรอไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งปล่อยเข้ามานะคะฟังโปรโมชั่นก่อน
ครับผม <laughs> ครับผม
สำหรับโปรโมชั่นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาซื้อ2แถม 1ซื้อ4แถม2ซื้อ 6แถม3 ซื้อ 10แถม5 ก็ยังมีอยู่
นะ นะ ครับผม เอาไปเลย ใช่ครับผม
และที่พิเศษมากไปกว่านั้นนะคะโปรโมชั่นดีๆมอบให้เป็นของขวัญให้กับพี่น้องเกษตรกรในเนื่องในเทศกาลแห่งความสุขที่จะต้อนรับปี
นะ ครับผม
พุทธศักราชใหม่ก็คือซื้อครบ
สคส
1,500 บาทนะคะซื้อครบ 1,500 บาทแถมผงบิ๊กแจ๊ส1ซองย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาต้องซื้อให้ครบ 1,500 บาทแถมผงบิ๊กแจ๊ส1ซองและที่พิเศษมากไปกว่านั้นยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมเยอะนะถ้าซื้อครบ 3,000 บาทขึ้นไปแถมผงบิ๊กแจ๊สเพิ่มไปอีกซองเป็น2ซอง ย้ำนะถ้าซื้อครบ 3,000 บาทขึ้นไปแถมผงบิ๊กแจ๊ส2ซองเท่านั้นยังไม่พอแถมนารายพริกแผ่นดินให้พี่น้องเกษตรกรอีก1กระปุกเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อนะคะราคารวมมากกว่า 3,000 บาทขึ้นไปคุณจะได้ของแถมเป็นผงบิ๊กแจ๊ส2ซองและนารายพริกแผ่นดิน1กระปุกฟรีทันที
ครับผม
นะคะสายด่วนสายตรงมี2เบอร์นะคะ094-992-5458 063-535-3345 ว่าแล้วก็เปิดสาย ให้เฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่โทรมาหน้าไมค์สดๆเท่านั้น
นะ ครับผม นะครับผม
นะคะ ต้องบอกเลยนะคะนี่คือโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆนะคะและเป็นของขวัญมอบแทนสคสคืออะไรนะ
ครับ อะ
สคสก็คือส่งความสุข
ครับนะ
นะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะจ๊ะ
คุณโบราณโบราณนะสกสเนี่ยคุณเนี่ยผมรู้เลยคุณเกิดยุคไหนนะฮะนะ
ได้ข่าวว่ามีคุณพูดมาก่อนนะ
<laughs>
สคสย่อมาจากส่งความสุข
ครับผมในถ้าสปชฮะ
นะคะ สปชก็สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
<laughs> นะคุณนะคุณแม่คุณเกิดทันนะฮะนะ
และถ้า ทรน
นะ
ทรย
นะครับธรณีสยามนะเนี่ยนะครับเนาะปัจจุบันนีมานะไม่ได้นะ <laughs>
บจส
นะ
บจส
ไม่รู้ครับผมเกิดไม่ทันนะ
บจสย่อมาจาก
นะ
บิ๊กแจ๊สสวย
จ้ะ <laughs> นะ
พี่น้องเกษตรกรขาโทรมาได้เลยนะคะ
นะ ครับผม
นี่คือรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดๆนะคะอยากโทรมาพูดคุยกับเราได้และโปรโมชั่นย้ำนะซื้อ2แถม1 4แถม2ท่านต้องโทรตอนนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้นโดยเฉพาะซื้อครบ 1,500 บาทแถมผงบิ๊กแจ๊ส1ซองซื้อครบ 3,000 แถมผงบิ๊กแจ๊ส2ซองและพริกแผ่นดิน1กระปุกเราให้เฉพาะในรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดๆเท่านั้นนะคะรีบซื้อรีบตุนเพราะว่าช่วงนี้การขนส่งอาจจะช้ากว่าปกติ
ครับ
และที่สำคัญปีหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นและราคาใหม่นะจ๊ะเพราะนั้นรีบซื้อรีบตุนนะจ๊ะ
นะ
นะฮะ
ครับผม
ถามว่าทำไมต้องแถมผงบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุ
ครับผมนะบิ๊กผงบิ๊กแจ๊สนะครับนะฮะ
แล้วก็แถมตัวนี้ด้วยทำไมต้องแถม
อ้าวนะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะเราเป็นช่วงที่เข้าสู่สภาวะอากาศแปรปรวนนะครับเนาะพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะหลายๆภาคนะครับไปภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับเนาะ ล้วนเจอสภาวะปัญหาคล้ายๆกันนะครับเนาะนั่นก็คือนะครับฟ้าปิดครับ ฟ้าปิดทำให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดเชื้อราครับผมนะบางพื้นที่ฟ้าปิดนานแดดไม่ค่อยส่องนะครับอย่างเช่นภาคใต้นะครับเนาะเจอฝนตกเจอพายุเจอลมแรงนะครับเนาะ เขาเกิด สภาวะที่เกิดทำให้เกิดเชื้อรานะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางก็เจอภาวะอากาศหนาวเย็นนะครับหนาวเย็นก็ทำให้เกิด หมอกก็ทำให้เกิดเชื้อรานะครับรานะครับราไม่ว่าจะเป็นราน้ำค้างต่างๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับเราต้องมาช่วยกันกำจัดอีกแล้วครับนะช่วยกันกำจัดและป้องกันนะครับเลี้ยงเขาไว้ครับเป็นก็ใช้ไม่เป็นก็ใช้นะครับเลี้ยงไว้ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นเราเลยจัดพิเศษให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับเนาะนั่นก็คือนาลายพริกแผ่นดินและผงบิ๊กแจ๊สนะครับใช้คู่กันใช้บ่อยๆไม่มีปัญหานะครับเนาะไม่ใช่ใช้เยอะแล้วจะมีปัญหากับพืชไม่มีครับของเรานะครับปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับทำให้ พืชผลของท่านได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมติดบ้านติดสวนด้วยบิ๊กแจ๊สและนารายพริกแผ่นดิน
อ่า
นะครับนะ
และวันนี้พี่น้องเกษตรกรขานะคะ
ครับผม
ใครที่อยากซื้อไปเยอะๆนะผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้นะคะซองละ 690 1 ซองปริมาณ
ครับผม
200 กรัมนะคะ สามารถผสมน้ำได้ 200 ถึง 400 ลิตรกันเลยทีเดียว
ครับ
เพราะว่าของเราเป็นสูตรเข้มข้นไม่เจือปนอย่างอื่นนะคะ ไม่เจือปนเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณแล้วก็มาขายท่านนะคะ ของเราเป็นสูตรเฉพาะเข้มข้นมากนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น 1 ซองนี้นะคะ สามารถผสมน้ำได้ 200 ถึง 400 ลิตรนะคะ ฉีดได้ทั้งทางดินและทางใบนะคะ ซองนี้ 690 บาท วันนี้ลดราคา 50 นะคะ มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 2 ถ้าท่านซื้อ 4 แถม 2 นะคะ ท่านได้ไปทั้งหมด 6 ถุง 6 ถุงเนี่ยจ่ายเพียงแค่ 1,560 บาท ครบ 1,500 แล้วคุณบิ๊กนุ
ครบ 1,500 แล้ว
แถมเพิ่มไปอีกถุงหนึ่งท่านจะได้ทั้งหมด
นะ
7 ถุงจ่ายเพียงแค่
นะ
1,560 บาท
ครับผม
นี่ไงคะโปรโมชั่นดีๆที่เรามอบให้ท่าน พี่น้องเกษตรกรขาจำเป็นต้องใช้ฉีดได้ทั้งทางดินทางใบ
ครับ
ถ้าท่านจะมีปัญหารากเน่าโคนเน่าดินเน่าดินเสียเชื้อราในดิน โดยเฉพาะคนที่ปลูกทุเรียนมีปัญหาเป็นท็อป โดยเฉพาะคนที่ปลูกผักกินใบที่ปลูกถอนปลูกถอนปลูกถอนและเน่าคอดินต้นเหี่ยวเหี่ยวเฉาตาย
ครับผม
เหลืองทั้งแปลง คุณต้องใช้นะคะ ฉีดพร้อมกับนารายพริกแผ่นดินทางดินได้เลย โดยเฉพาะคนที่ปลูกมันสำปะหลังพอมันเริ่มลงหัวหัวเน่าหัวเสียนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะทุกครั้งที่คุณฉีดทางดิน คุณสามารถเอาผงบิ๊กแจ๊สผสมร่วมกับนารายพริกแผ่นดิน ฉีดได้ตลอดเลยนะคะ การฉีดทางดินสามารถฉีดได้ทุก 7 วันครั้ง ถ้ามีปัญหา แต่ถ้าไม่มีปัญหาฉีดเพื่อป้องกันและควบคุมไว้ก็ 15 วันครั้งนะคะ ใครที่ทุเรียนเป็นท็อปยกตัวอย่างได้ง่ายๆ พี่น้องเกษตรกรของเราใช้และเห็นผลกันทุกคนนะคะ ก็คือเป็นท็อปก็คือรากเน่าโคนเน่าและมีแผลตรงกลางลำต้น
ครับผม
เราแนะนำให้ใช้นารายพริกแผ่นดินผสมกับผงบิ๊กแจ๊สฉีดดิน ตั้งแต่โคนไล่มาจนถึงเงาทรงพุ่มฉีดในวงกว้างเลยพี่น้องเกษตรกรขานะคะ และฉีดแผล ถ้าเป็นแผลที่ลำต้นคุณถากแผลออกแล้วก็ฉีดไปที่แผล ฉีดแผลเสร็จไม่พอคุณสามารถผสมคลุกรวมกันได้เลยพี่น้องเกษตรกรคะเอาผงบิ๊กแจ๊สกับนาลาย ผงบิ๊กแจ๊สกับนาลายพริกแผ่นดินผสมคลุกแล้วก็ทาแผล
นี่ครับผม
นี่คือของพี่นิวัฒน์ใช่ไหมล่าสุดที่ส่งมาให้เรา
ถูกต้องครับผมนะ นะ
นะพี่นิวัฒน์บอกต้นนี้เป็นท็อปนะแกทำตามที่เราแนะนำตอนนี้หายแล้ว
ครับ
นะหายแล้วพี่น้องเกษตรกรขาเห็นร่องรอยไหมสีดำๆผลงานธรณีสยามบวกด้วยผงบิ๊กแจ๊สนะคะแต่สีดำอาจจะดำเยอะหน่อย
ฮะครับผม นะครับผม
นะคะ
ดำดีดำดูดครับดำดีจริงๆครับผม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาทำเป็นประจำโดยเฉพาะทุเรียนกำลังออกดอกถ้ามันเป็นท็อปขึ้นมาเนี่ย
นะ
ผลผลิตไม่ได้หรอก
ครับ
นะคะ ท่อน้ำเลี้ยงติดเชื้อ นะคะมันก็ส่งอาหารไปถึงลูกไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ท็อปขึ้นลูกก็มี
ครับ
หลากหลายเลยเพราะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้แต่ถ้าเป็นแล้วเราก็ต้องป้องกันและแก้ไข
ครับผม
เอานาลายพริกแผ่นดินผสมกับผงบิ๊กแจ๊สเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนาลายพริกแผ่นดินเราจัดโปรโมชั่นซื้อ2แถม1ให้ท่านนะคะแล้วก็ผงบิ๊กแจ๊สก็คือ2แถม1เหมือนกัน
ครับ
ซื้อให้ครบ 1,500 นะคะพี่น้องเกษตรกรขาก็แถมผงบิ๊กแจ๊ส1ซองแต่สำหรับคนที่ปลูกเป็นอาชีพหลักทำการเกษตรนะคะไม่ว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่คุณซื้อไว้เถอะติดบ้านติดสวนติดไร่ท่านไว้ท่านได้ใช้ตลอดโดยเฉพาะสวนผลหมากรากไม้
ครับผม
โดยเฉพาะแปลงผัก
ผัก
แปลงผักเพราะว่า45วันท่านถอน
ครับผม ครับ
เพราะนั้นอย่างพวก ผักกินใบอะคุณ
ครับผม
ปัญหาเยอะมากนะคะหลายคนที่ปลูกซ้ำไปซ้ำมาระยะเวลา45วันถอนท่านได้ผลผลิตเร็วนะคะท่านก็ปลูกเร็วแต่สุดท้ายแล้วดินเสื่อมสภาพคุณบิ๊กนุ
ใช่ครับ ครับผมนะ
โดยเฉพาะแปลงที่คุณไปเยี่ยมชมมานะคะไม่ว่าจะคะน้าหรืออะไรหลายๆอย่าง
ครับผมนะปัญหาเยอะนะ
นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่แถวโซน
อ่า
นครปฐมนะคะแล้วก็ราชบุรีนะคะแล้วก็นครสวรรค์หลายที่เลย
อ่า ใช่ครับผมนะเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของดินแต่ที่พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเนาะโดยเฉพาะ
นะคะ
เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับเช่นพื้นที่ของบางเลนนะครับที่เป็นดินเค็มนะครับเนาะในบางพื้นที่นะครับเนาะแทบจะทั้งหมดเลยฮะเนาะก็จะมีปัญหาเรื่องดินเค็มกันนะครับเนาะก็ความนี่ฮะนี่เป็นผัก เดี๋ยวรับสายก่อนนะครับนะ
รับสายก่อน
ครับผมนะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโทรจากที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ
บิ๊กแจ๊สหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะอยู่ในรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดๆค่ะ
ค่ะ ซื้อนาราทิพย์แผ่นดิน2 กระปุก
2 แถม 1 980นะคะ แล้วรับสูตรไหนเพิ่มอีกคะ
จะเปลี่ยน สูตร2 แถมเป็นสูตร3ได้ไหม
ได้ค่ะพี่
แล้วก็เอาสูตรสี่หนึ่งขวด
บิ๊กนุกคุยหน่อยเพราะว่าบิ๊กแจ๊สจะจ้าง
<laughs> โอเคครับผมนะเป็นนารายณ์พริกแผ่นดินสองแถมหนึ่งนะครับนะแล้วก็เป็นสองแถมหนึ่งแต่ขอแถมเป็นสูตรสามนะครับก็เท่ากับว่าได้นารายณ์พริกแผ่นดินสองกระปุกนะครับนะแล้วก็เป็นสูตรสามหนึ่งขวดแล้วก็รับสูตรไหนเพิ่มอีกครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
พี่รับสูตรไหนเพิ่มอีกคะพี่ขา
ค่ะ ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะราคา
980ค่ะได้พริกแผ่นดิน2กระปุกแถมไปสูตร3 1ขวดค่ะพี่
แล้วก็สูตรสี่หนึ่งขวด
สูตร 4 1 ขวดค่ะบิ๊กนุบวกไปอีก590เป็น1,570
สูตรสี่หนึ่ง
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะหรือ
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้นะครบ 1,500 แล้ว
คุณแน่ใจค่ะ
อะไรนะคะ แค่นี้นะคะพี่ครบ 1,500 แล้วพิเศษนะคะบิ๊กแจ๊สและบิ๊กนุใจดีแถมผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ให้พี่ไปใช้1ซองนะคะมูลค่า690 บาทเลยนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ปลูกอะไรคะโทรมาจากจังหวัดไหนยังไม่ได้ถามเลยเนี่ย
โทรมาจากระนองเบอร์ของคุณแน่ใจค่ะ
อ๋อระนองปลูกอะไรคะปลูกทุเรียนหรือเปล่าคะ
จุดทุเรียนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวส่งให้นะคะ
โอเคครับผม
นะคะ สายน่าจะตังหมดนะคะพี่น้องเกษตรกรคะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมนะ
ย้ำนะเพียงแค่คุณซื้ออะไรก็ได้ครบ 1,500 บาทนะเราแถมผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้1ซองเมื่อกี้พี่ท่านเมื่อกี้อยู่ระนอง
ครับ ครับผม
นะคะอย่างที่บอกว่าภาคใต้นะคะปลูกทุเรียนกันเยอะแล้วก็ฝนตกอย่างที่บอกนะคะพี่น้องเกษตรกรที่รู้กันทุเรียนไม่ชอบฝนไม่ชอบน้ำแต่ก็ขาดไม่ได้แต่ภาคใต้นี่ตกชุกมากนะคะ
อ่าครับผม ครับผม
สิ่งที่เกษตรกรทำได้ตอนนี้ก็คือปรับสภาพดินนะคะแล้วก็อย่างที่เราแนะนำกันก็คือนะคะท่านให้อาหารทางดินไม่ได้ในขณะที่โดนน้ำท่วมขังท่านก็ให้อาหารทางใบ
ครับ
เพราะนั้นดูด้วยว่าอยู่ในช่วงจังหวะไหนนะคะถ้าเป็นทุเรียนยังเล็กอยู่ยังไม่ให้ผลผลิตปรับสภาพดินด้วยนาลายพริกแผ่นดินและผงบิ๊กแจ๊สเรื่อยๆนะคะแล้ว
ครับผม
ที่สุดหนึ่ง แต่ ทุเรียนระยะให้ผลผลิตกำลังติดดอกก็คือสูตรทางใบสูตร3สูตร4นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงแปลงผัก
ครับ
ที่คุณไปกับพี่หมอแว่น
นะครับเนาะ
บางเลนใช่ไหม
บางเลนนะครับเนาะบางเลนเนี่ยอย่างเรารู้กันนะครับส่วนใหญ่บางเลนเนี่ยนะครับดินเขาจะเป็น มีความเค็มค่อนข้างสูงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับในเวลาปลูกพืชอะไรขึ้นเข้ามาเนี่ยนะฮะเขาก็จะเกิดอาการนะครับ เฉานะครับเนาะเกิดการเฉานะครับ เขาจะไม่ค่อยโตนะครับเนาะ <coughs> ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำเกษตรนะครับทำแปลงผักคะน้านะครับผักคะน้ายอดอ่อนนะครับคะน้าเล็กเนาะ ส่งตลาดนะครับเนาะที่นี่นะครับ อันนี้ของพี่เขาก็เอาของเราไปใช้นะครับเนาะหลังจากใช้นาลายพิมดินไปนะครับฉีดไปมา3วันเขาก็ยอดชูยอดตั้งนะครับเนาะปัญหาของที่ตรงนี้นะครับเนาะอย่างเรารู้กันนะครับนะในเมื่อเป็นดินเค็มนะครับพี่เขาทำเลยทำเป็นแบบยกล่องแบบนี้นะครับเนาะเพื่ออะไรครับ เพื่อนะครับระบายให้ความเค็มเนี่ยลงที่น้ำนะครับเนาะพอลงที่น้ำเนี่ยแต่ว่านะครับอย่างเรารู้กันว่าน้ำ
อืม
เมื่อน้ำนะครับน้ำตรงเนี้ยนะครับวันนั้นที่ผมไปเนี่ยเผอิญว่าฝนตกช่วงเช้านะครับเลยทำให้น้ำเป็นกรดด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> การแช่ดินในน้ำนะครับเป็นข้อดีครับข้อดีที่ทำให้ช่วยละลายสารเกลือนะครับเนาะได้รับสายก่อนนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะอยู่ในรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้นะคะพี่โทรจากที่ไหนคะ
โทรจากสุพรรณจ้า
สุพรรณบุรีปลูกอะไรจ๊ะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวกี่ไร่จ๊ะ หว่านไปหรือยัง
ก็เป็นร้อยแหละแต่ว่าจะ
เป็นร้อย
ทดลองใช้เห็นว่าก็ไม่ได้ผลนะจะคืนเงินนั่นเลยทดลองใช้สัก 20 ไร่
อืม ได้หว่านไปหรือยัง
ยังจ้ะ
ยังนะคะจะย่อยตอซังด้วยไหมคะ ย่อยข้าวดิบข้าวเด้งไหมอ่ะไม่ย่อยนะก็ปรับสภาพดินก็เซ็ตนาข้าวนะพี่นะเริ่มจากการปรับสภาพดินแล้วก็สูตรทางใบสูตร1สูตร2แล้วก็พอข้าวตั้งท้อง2กับ3นะคะข้าวออกรวงแล้วหยุดฉีดนะคะเพราะฉะนั้นของเรารับประกันความพอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะคะแต่พี่ก็ต้องทำตามเงื่อนไขด้วยนะคะหนูจะมีเงื่อนไขแนบไปให้ด้วยนะคะ
ไม่เอาจ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
นะคะเพราะนั้น20ไร่นะคะเซตนาข้าวเซตละ 2,020 ถ้าซื้อ2เซต20ไร่เซตเดียวพี่ใช้ไม่พอนะคะเพราะ1เซตนะคะใช้ได้ไม่เกิน10ไร่พี่ซื้อ2เซตละกันเนาะหนูจะได้แถมให้เซตหนึ่ง2แถม1นะคะ 4,040 บาทนะคะ
4,040 บาท
ใช่ค่ะได้อย่างละ3ขวดเลยพริกแผ่นดิน3กระปุกสูตร1 3ขวดสูตร2 3ขวดและสูตร3 3ขวด 4,040 บาทและพิเศษพี่โทรมาในรายการสดครบ 3,000 บาทขึ้นไปแล้วหนูแถมผงบิ๊กแจ๊สให้พี่2ซองนะคะ อันนี้นะคะไปแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราป้องกันและแก้ปัญหาแล้วก็นาลายพริกแผ่นดินสำรองให้พี่ใช้อีก1กระปุกนะคะเผื่อปลูกพืชอย่างอื่นด้วยหรือปลูกแปลงอื่นไปทดลองกับแปลงอื่นสัก10ไร่นะ
จ้ะจ้ะ จ้าตอนนี้ว่าสูตรข้าวบำรุงท้องที่เราเคยใช้อามูเล่แล้วนี่ไม่ต้องใช้อามูเล่ใช่ไหม
ถ้าพี่ใช้ของเรานะคะพี่ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นร่วมนะคะพี่เพราะอย่างที่หนูบอกว่า ระยะการเห็นผลของเรานะคะก็คือเรายินดีคืนเงินถ้าไม่เห็นผลเพราะนั้นถ้าพี่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของหนูแล้วพี่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นร่วมด้วยฮอร์โมนอื่นๆนะคะในการบำรุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องใช้ร่วมเพราะว่าของหนูเนี่ยมันมีสารอาหารครบแล้วนะคะส่วน ยาเชื้อลงเชื้อรานะคะหนูมีแถมให้พี่ไปหรือพี่จะซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ
แล้วก็พวกยานอนยาเพลี้ยเราบวกได้เปล่า
ยาหนอนยาเพี้ยพี่สามารถใช้ได้แต่ให้เป็นยาเย็นนะคะถ้าพี่ซื้อจากข้างนอกแต่ถ้าพี่อยากใช้ของหนูที่เป็นอินทรีย์ไม่เป็นเคมีหนูก็มีตัวบิ๊กแจ๊สมาแรงค่ะพี่
จ้ะ
นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อยากจะเอาไอ้สูตรพวกบำรุงเนี่ยสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่
เอาบำรุงไปก่อนนะคะและเดี๋ยวพี่ดูหนูไปทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะก็โทรมาทยอยซื้อได้นะคะพวกยาหนอนยาลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
เพราะว่าแถวทุ่งบ้านนี้เขาใช้ต้องใช้เคมีกันทางนั้นเพราะว่าหนาข้างๆเขาใช้ไงถ้าเราไม่ใช้แล้วเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นอนหมาเราอย่างเงี้ย
อืม ได้ค่ะพี่ถ้าพี่มั่นใจนะคะของเรานะคะบิ๊กแจ๊สแมลงเป็น อินทรีย์นะคะพี่ไม่เป็นอันตรายต่อพี่นะคะต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
จะใช้ดำสักใช้กระดาดำสัก10
นะคะ
ไร่แล้วก็นาหวานสัก10
ได้ได้
ไร่ทดลอง
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่นะคะแต่ถ้าพี่อยากจะใช้เคมีก็ใช้ได้ของเราใช้ร่วมกับเคมีได้แต่ ขอเป็นยาเย็นนะคะ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนอย่างอื่นที่จะมาเสริมโน้นเสริมนี้แนะนำว่าไม่เอามาใช้ร่วมนะพี่นะเพราะของหนูเป็นสารอาหารที่ให้พืชได้ครบสมบูรณ์แล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
โอเคพี่รับตามนี้นะ 4,040 บาทนะคะ
4,040 บาท
ใช่ค่ะ
และในชั่วโมงนี้ก็มีส่วนแถมส่วนลดอะไรก็มีใช่ไหม
มีของแถมให้แล้วก็คือซื้อ2เซตแถม1เซตแล้วก็ครบ 3,000 ขึ้นไปแล้วของพี่ 4,040 บาทเดี๋ยวหนูแถมผงบิ๊กแจ๊สตัวเชื้อราให้1 2ถุงนะคะแล้วก็นาลายพริกแผ่นดิน1ขวดนะ1กระปุกเพราะนั้นพี่จะได้นาลายพริกแผ่นดิน4กระปุกสูตร1 3ขวดสูตร2 3ขวดสูตร3 3ขวดผงบิ๊กแจ๊ส2ซองนะคะ
แล้วก็ค่าจัดส่งมีอีกเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะพี่ซื้อของกับหนูไม่มีค่าส่งค่ะ
หลายวันเปล่าของจะถึงบ้านเนี่ย
ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงนะพี่เพราะปลายปีแล้วเนาะ
ไม่ใช่กะว่าวันจันทร์จะไปเบิกเงินน่ะ
พี่เบิกรอไว้เลยนะยังไงติดตัวไว้ก็จะดีกว่าอุ่นใจกว่าเนาะแล้วของเราก็จะส่งประมาณไม่เกิน7วันนะคะ
จ้า
โดยประมาณนะคะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
โอเคนะคะเดี๋ยวให้น้องทีมงานโทรขอที่อยู่นะคะไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะ
จ้าจ้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะ
จ้าสวัสดีจ้า
นะคะ นี่ทำนา
ครับผมปลูกข้าวทุกเมื่อครับ
นะคะ บิ๊กแจ๊สก็เป็นสาวนาเกลือ <laughs> แต่พี่น้องเกษตรกรขาอย่างที่เราบอกนะคะไม่ว่าคุณจะทำนาทำสวนทำไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ปลูกผักที่มีผลผลิตเซ็ตหน้าจอนี้เลยของเราสูตรไม่เยอะหรอกพี่น้องเกษตรกรขาแต่สามารถใช้ครอบคลุมได้กับพืชทุกชนิดเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้ใครที่ทำนานะพี่น้องเกษตรกรขา
นะ อ่ะรับสายครับ
รับสายก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะอยู่ในรายการบิ๊กแจ๊สจัดให้สดๆนะคะ
ครับผม
ค่ะพี่โทรจากที่ไหนคะ
เดี๋ยว
โทรจากจังหวัดไหนคะ
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชอำเภอไหนคะ
ทำ ขาครับ
ลานสการน้ำท่วมไหมคะพี่
โอ้ยมันน้ำไม่ท่วมหรอก
น้ำไม่ท่วมใช่ไหมของพี่อยู่
ที่สูง เออ
ใกล้เขาเหรอคะ
เออที่สูง
ที่สูงนะโชคดีไปปลูกอะไรคะพี่ทุเรียนเหรอคะ
มาปลูกทุเรียน มีทุเรียนเล็ก
ทุเรียนเล็กกี่ต้นคะ
กับทุ 100 กว่าต้น
100 กว่าต้นกี่ปีแล้วคะพี่
โอ้ยยังไม่ได้ถึงปี
ยังไม่ถึงปีนะอ่ะ อย่างเดียวใช่ไหมคะหรือปลูกอย่างอื่นด้วย
มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วด้วย
ตัดลูกได้ยังคะพี่
แล้ว
อ๋อตัดแล้วฟื้นฟู ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วที่จะต้องฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวพี่สามารถใช้เซตเดียวกับเซตทุเรียนเล็กเลยค่ะพี่นะคะ เซตนี้มีนาลายพริกดิน1กระปุกนะแล้วก็สูตร1สูตร2ทางใบ
มี จุดหนึ่งจุดสอง
ใช่ค่ะนาลายพริกแผ่นดินนะคะพี่ผสมน้ำฉีดดินรอบๆต้นนะคะ
เดี๋ยว เอานี่ก่อน
อะไรจ๊ะ
เอาทุเรียนเล็กก่อนเอา
มัน
สูตรที่ใช้ทุเรียนเล็กก่อน
นี่แหละค่ะเซตทุเรียนเล็กเนี่ยค่ะเซตละ 1,530 มันใช้ได้ทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ที่ฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวค่ะพี่ ใช้เหมือนกันทั้งทางดินและทางใบเนาะ
เอาวิธีใช้
ค่ะ
วิธีใช้
วิธีใช้มัน
วิธีใช้นะก็เอานาลายพริกแผ่นดินฉีดทางดินผสมน้ำส่วนทางใบพี่ใช้สูตร1กับสูตร2ผสมรวมกันฉีดพ่นใบค่ะพี่
จุดหนึ่งจุดสอง
ใช่ค่ะขวดสีเขียวกับขวดสีเหลืองนี่แหละผสมรวมกันอัตราส่วนเท่ากันฉีดพ่นใบนะคะฉีดได้ทุก10วันครั้งหรือ15วันครั้งได้เลยนะคะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วสูตรสามสูตรสี่อ่ะ
ไม่ต้องใช้ค่ะพี่เพราะเขายังไม่ออกดอกเซตทุเรียนเล็กไม่ต้องใช้สูตร3สูตร4แต่ถ้าทุเรียนใหญ่ที่กำลังติดดอก
ถ้าทุเรียนออกดอกแล้ว
ใช้สูตร3สูตร4แต่อันนี้ของพี่ตัดลูกหมดแล้ว
ก่อนแล้ว ก่อนจะออกดอกอ่ะ
ฮะ
ก่อนจะออกดอก
ก่อนจะออกดอกต้องทำใบก็คือ1กับ2ใช้เซตเดียวกับเซตทุเรียนเล็กของพี่ตัดลูกหมดแล้วใช่ไหมคะพี่
อ่า หมดแล้ว
ตัดลูกหมดแล้วพี่ใช้สูตรเดียวกันกับทุเรียนเล็กเลยค่ะพี่คือฟื้นฟูและทำใบใหม่ถูกต้องค่ะใช้ทางดินแล้วก็1
หนึ่งสอง หนึ่งสองใช่ไหม
2ค่ะ
แล้วก็ ได้สูตรสามสูตรสี่ใช้ไงอ่ะ
ค่อยใช้ตอนที่เขาติดดอกอะค่ะพี่
อ๋อ
ค่ะนั่นแหละ
อ๋อสูตรหนึ่งสูตรสองนี้ ฉีดพ่นจนกว่าจะออกดอก
ถูกต้องค่ะพี่ก็คือใช้ได้กับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนก่อนให้ผลผลิตหรือหลังเก็บเกี่ยวนะคะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
ที่จะต้องฟื้นฟูทำใบทำยอดนะคะพี่นะ
อ่าอ่าอ่า
นะคะมี100
อันนั้นเอา
กว่าต้นพี่เอาไป2ชุดเลยหนูแถมให้ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาชุดเดียวก่อน
เอาชุดเดียวก่อนนะ 1,530
หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
3 4พี่จะเอาไปด้วยเหรอคะพี่ของพี่ตัดลูกหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ
ถ้าตัดลูกหมดแล้วตอนนี้เพิ่งตัดไปกี่เดือนแล้วคะพี่
สักเดือนได้ไหม
ตอนนี้ก็ใช้แค่ทางดินอะไรพริกแผ่นดินแล้วก็สุดทางใบ1กับ2
อ๋อสูตรสามไม่ต้องเหรอ
นะ สูตร3สูตร4ไว้ใช้ตอนออกดอกอะค่ะพี่ <laughs> เข้าใจไหม
อ๋อ
ตอนออกดอกนะ
อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้พี่ต้องฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวก็คือเปลี่ยนรากเปลี่ยนใบทำใบใหม่ให้เขา เข้าใจไหมคะ
หนึ่งสองอย่างเดียวหนึ่งสองอย่างเดียว
1กับ 2 จ้ะ1กับ2ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้น
อ่า
ทุเรียนเล็กของพี่ก็100 กว่าต้นทุเรียนใหญ่ที่ตัดลูกแล้วกี่ต้นจ๊ะ
อ่า ประมาณ100หนึ่ง
ก็นั่นแหละค่ะพี่เซตเนี้ยเซต1,530พี่ซื้อ2เซตเดี๋ยวหนูแถมให้เซตหนึ่งนะคะจะได้ใช้พอ นะคะ
เดี๋ยวเอาเซตเดียวก่อน
เซตเดียวนะคะ 1,570 1,530เดี๋ยวหนูแถมผงบิ๊กแจ๊สให้ซองหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ
เอาเซตเดียวทุเรียนเอาทุเรียนเล็กก่อน อ่า อ่าอ่าอ่า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวทีมงานโทรกลับขอที่อยู่นะพี่นะ
สวัสดีครับ
ได้ได้
สวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวทำความเข้าใจใหม่นะพี่น้องเกษตรกรค่ะทุเรียนเซตทุเรียนเล็กก็คือเซตหน้าจอที่เราขึ้นให้อยู่นะจ๊ะมีนารายพริกแผ่นดินนะคะกระปุกขาวๆ1กระปุกนี่แหละค่ะคือสารปรับสภาพดินผสมน้ำและฉีดดินเพื่อ ฟื้นฟูดินนะคะปรับสภาพดินคอยคุมค่า pH ของดินแล้วก็ฟื้นฟูระบบรากในกรณีที่ทุเรียนเล็กนะคะต้องการให้การเจริญเติบโตของรากได้ดีดูดซึมอาหารได้ดีในกรณีที่ทุเรียนใหญ่ที่จะฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวก็คือพอหลังเก็บเกี่ยวเราต้องเปลี่ยนราก ก็คือสร้างรากใหม่ทำความสะอาดรากเก่าๆแล้วก็ปรับสภาพดินในกรณีที่ท่านราดสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนทางใบก็คือสูตร1กับสูตร2นะคะทุเรียนเล็กนะคะต้องการให้แตกยอดดีนะคะใบใหญ่ใบหนาต่อยอดได้ดีกิ่งก้านโตเร็วนะคะก็สูตร1กับสูตร2เช่นกันทุเรียนที่หลังเก็บเกี่ยวต้องการฟื้นฟูเขาก็จะต้องฟื้นฟูทั้งดินและทั้งรากและทั้งใบ นะคะใบเก่านะคะใช้งานมันหนักแล้วเหนื่อยแล้วให้เขาพักบ้างเราสร้างใบใหม่สร้างใบใหม่ก็สูตรเดียวกันสูตร1กับสูตร2ทำใบไปเรื่อยๆชุด1ชุด2ทำไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาเขาอุดมสมบูรณ์ก็จะเบ่งดอกออกผลมาท่านเองเพราะฉะนั้นเซตนี้นะคะ 1,530 บาท1ชุดนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะ 1,530 บาทถ้าท่านมีเยอะหลายต้น โดยเฉพาะทุเรียนเล็กเนี่ยเราต้องดูแลไปเรื่อยๆจนกว่าเขาโตและให้ผลผลิตเพราะนั้นคุณซื้อไปเถอะยิ่งซื้อเยอะ คุณก็จะคุ้มเพราะว่าเราแถมเยอะเรามีโปรซื้อ2แถม1ซื้อ4แถม2เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขายิ่งซื้อเยอะนะคะของแถมก็ได้เยอะซื้อ2ชุดแถม1ชุด คุณจ่าย 3,060 บาทครบ 3,000 แล้วคุณนุ
ครบ 3,000 นั่นเนี่ยเรามีของแถมให้ครับผมนะไม่ว่าจะเป็นนะครับนี่ครับผมผงบิ๊กเจ็ตนะครับเนาะเราแถมให้ไปนะครับผงบิ๊กเจ็ต2ซองนะครับนะและ นารายณ์พริกแผ่นดินอีก1กระปุกครับผมนะซื้อครบ 3,000 บาทรับผมอีกแค่2ซองนารายณ์พริกแผ่นดิน1กระปุกนะครับนะอันนี้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในรายการเท่านั้นนะจ๊ะ
คือต้องบอกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มพี่น้องเกษตรกรค่ะทำไมเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรซื้อ2แถม1เพราะว่ามันไม่มีใครให้โปรที่ดีแบบนี้หรอกพี่น้องเกษตรกรขาเราขายราคาไม่ได้แพงเลยนะ
นะ ครับผม ครับ นะ
ซื้อ2ชุดแถมให้ชุดหนึ่งอ่ะ
ครับผมถูกต้องครับผม
คุณจ่าย 3,060 บาท
ครับ
แล้วเราแถมให้คุณ 1,500 บาทในชุดของมันแล้วยังแถมเพิ่มให้อีกก็คือผงบิ๊กแจ๊ส2ซอง
นะ นะ
2ซองแถม2แถม1แล้วยังแถมให้อีกต่างหากผงบิ๊กแจ๊ส2ซองซองละ690 2ซองก็ 1,200 แล้วอะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็พริกแผ่นดินอีก1กระปุกมูลค่า690 บาทของแถมที่คุณได้รับเนี่ยเกือบ 3,000 เลยนะเกือบเท่าตัวเลยนะพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นซื้อเยอะก็แถมเยอะและซื้อเยอะไว้เถอะพี่น้องเกษตรกรขาคุณจะได้ตุนไว้มันได้ใช้ตลอดและที่สำคัญนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะเรายังคงตึงราคาไว้ปีหน้าเราจะไม่ตึงราคาแล้วนะ
ครับรับสายก่อนนะจ๊ะสวัส
สวัส